เฮียเล่นหมากรุกกันจริงจังมากเลยเนี่ยเนี่ยตารางหมากรุก บ้านใครยังพอมีไหมครับเนี่ยโอ้โหเป็นตารางหมากรุกแบบสมัยก่อนเลยอะ เฮียเล่นกันแบบจริงจังมากเพื่อนเฮียนั่งรอหลับหมดแล้วเนี่ย เนี่ย สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Daddy นะครับ อี พี นี้ Daddy จะพาทุกคนมาที่ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสแห่งแรกของประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูความยิ่งใหญ่ความปราณีตความวิจิตรศิลป์กันเลยครับ ลุย อ๋อก่อนที่จะเข้าไปชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ Daddy ด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปของ Daddy ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งกันครับ โอ้ยตื่นเต้นนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ยังไม่เคยมาเลยนะสำหรับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ เส้นเรียกว่าบรมราชชนนีนะครับ อยู่ระหว่างทางไปนครปฐมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ ลึกๆนี่แอบขนลุกนะแต่รู้ว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับทุกคน นี่ เขาจะมีสองชั้นนะครับ Daddy ก็จะพาทุกคนมารู้สึกว่าด้านนี้ก็จะเป็นสะท้อนความเป็นอยู่ของคนไทยสมัยก่อนใช่ไหมครับ เหมือนคนทำงานเหมือนเป็นชุมชนนะครับ มี แม่มีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้ามาโซนนี้นะครับจริงจังเลยนะครับ เจอ พระเกจินะครับ มุมนี้สามรูปนะครับ มี หลวงพ่อกวย มีพระครูภาวนารังสี แล้วก็มีพระธรรมยานมุนีนะครับ เดี๋ยว Daddy รับประวัติคร่าวๆแล้วกันนะครับ เผื่อหลายท่าน ไม่ทราบไม่รู้จักข้อมูลมาก่อนนะครับ อย่างหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเรียกว่ามี ศิษยานุศิษย์ในภาคกลางจำนวนมากนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการทำผ้าผงแม่พิมพ์แบบแบบมือเรียกว่าแบบ handcraft อย่างนั้นนะครับ พุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมนะครับ ถ้าใครเคยได้ยินเพลงคาถาขุนแผนของน้องการทัศนะนี่แหละ ได้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากหลวงพ่อกวยนะครับ รูปถัดมานะครับเป็นพระครูธรรมธรรมเอ่อเป็นพระครูภาวนารังสีนะครับ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลอยุธยานะครับท่านเกิดปีพศสองสี่สี่ห้านะครับที่อยุธยาอุปสมบทตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับท่านเป็นผู้ที่ทำการบูรณะสังขรณ์วัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นวัดร้างนะครับจนได้รับอนุญาตให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาได้คติธรรมของท่านก็คืออยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังวาจาครับ อีกรูปนะครับเป็นพระธรรมยามุนีนะครับ เจ้าอาวาสวัดกสิการามจังหวัดลพบุรีนะครับต้องถือว่าท่านเนี่ยเป็นกำลังสำคัญยิ่งนะครับในกิจการของคณะสงฆ์รวมทั้งการศึกษาและก็สาธารณสุขของสังคมจนได้รับปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับสาขาครุศาสตร์จากสภามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับในปีพศสองห้าสองหกครับ สำหรับพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปนะครับก็คือหลวงปู่ชานั่นเองนะครับจากวัดหนองป่าพงที่อุบลราชธานีนะครับต้องถือว่าท่านเป็นผู้ที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยรู้ซึ้งในพระพุทธศาสนานะครับจนเข้ามาอยู่ในร่ม กาสาวพัสนะครับเป็นจำนวนมากรวมทั้งท่านได้เป็นผู้สร้างวัดป่านานาชาติขึ้นนะครับท่านยึดหลักธรรมที่ว่า ทำตนให้ตั้งอยู่ในคุณอันสมควรเสียก่อนแล้วจึงสอนคนอื่นที่หลังครับ สำหรับพระรูปนี้นะครับต้องถือว่าท่านมีความพิเศษมากเพราะว่าตอนที่ปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ท่านมาเป็นแบบนะครับที่นี่เลยนะครับปกติรูปอื่นๆก็จะดูจากรูปภาพใช่ไหมครับแต่ท่านเนี่ยมาที่นี่เลยครูบาวงนะครับท่านมีความสำคัญมากๆเป็นผู้นำพัฒนาชาวกะเหรี่ยงนะครับให้ได้เรียกว่าพัฒนาพื้นที่แล้วก็ทำความดีนะครับตามรอยพระพุทธศาสนานะครับลองซูมเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่า ผมของท่านเนี่ยเป็นผมจริงๆนะครับของท่านเลย แล้วทุกคนลองดูสิครับที่เล็บ ที่เล็บเนี่ย มีเศษดินนะครับคือ สะท้อนความเป็นท่านจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่ Daddy เล่าไปนะครับว่าท่านเป็นนักพัฒนาพื้นที่นะครับ ของชาวกะเหรี่ยงครับที่ ลำพูน พระจีนก็มีนะครับก็สองรูปนี้ก็ถือว่าเป็นพระจีนที่สำคัญมากๆในประเทศไทยนะครับท่านแรกก็คือท่านเชียวสื่อหูนะครับเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดมังกรที่เยาวราชนะครับและท่านเนี่ยแหละเป็นผู้สร้างนะครับวัดเล่งเนยี่สองบนถนนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับทุกคน อีกรูปหนึ่งนะครับก็เป็น ท่านใต้ซื่อเย็นบุญนะครับก็ถือว่าเป็นผู้นำของพระสงฆ์นิกายมหายานนะครับ ก็ได้รับความศรัทธานะครับทั้งคนไทยคนจีนนะเรียกว่าท่านมี วิชาอาคมแก่งกล้ามากๆเลยครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเกจิอาจารย์หลายรูปนะครับให้เราได้เคารพสักการะกันด้วยครับ โซนนี้นะครับด้านนี้เป็นหลวงปู่สุขครับแห่งวัดคลองมะขามเฒ่านะครับ หลวงปู่สุขเนี่ยมีความสำคัญนะเพราะว่าท่านเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร สมเด็จเตี่ยเสด็จเตี่ยนั่นเองนะครับต้องบอกว่าหลวงปู่สุขเนี่ยมีวิชาอาคมที่แกร่งกล้ามากๆเลยครับทุกคน มาด้านนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ พระที่เป็นตำนานเหยียบทะเลจืดนั่นเองครับ หลวงปู่มั่นครับทุกคนก็ถือว่าท่านเป็น พระ นักวิปัสสนานะครับพระปฏิบัติก็เป็น พระอาจารย์ของหลวงตามหาบัวด้วยครับ มาด้านนี้นะครับเป็นครูบาศรีวิชัยก็ถือว่าเป็นครูบาที่มีความสำคัญนะครับทางภาคเหนือของเรานะครับครูบาศรีวิชัยถ้าใครเคยไปดอยสุเทพท่านละครับเป็นผู้บุกเบิกนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็เป็นผู้สร้างทางนะครับขึ้นไปที่พระธาตุดอยสุเทพนั่นเองครับ มาในโซนห้องพระห้องสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้นะครับคือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับวัดระฆังโฆสิตารามครับทุกคน ทุกคนน่าจะทราบใช่ไหมครับว่าท่านก็เป็นพระธุดงค์ที่เรียกว่าเคร่งครัดใน ข้อปฏิบัตินะครับทุกประการนะครับ จริงแล้วท่านก็ มรณภาพนะครับเมื่อมีชนมายุได้ แปดสิบ ห้า ปีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนขนลุกไหมนะครับน่าศรัทธามากๆใช่ไหมครับในโซนที่เป็นโซนเกจิอาจารย์ของเมืองไทยนะครับรวมถึงพระจีนนะครับที่มีความสำคัญในพุทธศาสนาด้วยนะครับทุกคนเรามาดูโซนที่สองต่อนะครับตรงนี้มีความน่ารักมากเลยนี่ อาจารย์คลิกปาโมทนะครับกำลังเล่นกับน้องหมาอยู่สองตัวนะครับนี่ เรียกว่าเขาก็พยายามจะจำลองบรรยากาศใช่ไหมครับสมัยก่อนมีความโบราณเก้าอี้ไม้เอ่ยนะครับบ้านไม้เอ่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อในโซนต่อไปครับ ตรงนี้นะครับเป็นการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะครับโซนเรียกว่าเป็นกองเสือป่าในรัชกาลที่หกครับทุกคน เดี๋ยว Daddy เล่าให้ฟังคร่าวๆจะได้เข้าใจคอนเซปต์นะครับกองเสือป่าเนี่ยถูกจัดตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกใช่ไหมครับหน้าที่เขาเนี่ยจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับสายลับนะถ้าเป็นปัจจุบันอาจจะเป็นประมาณว่า ดี เอส ไอ ก็ได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานย่อมๆนะครับที่จะเรียกว่าคอยสอดส่องดูแลเรื่องราวต่างๆนะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือตำรวจทหาร ช่วยเหลือบ้านเมืองในยุคนั้นครับ ในปี สองสี่ห้าสี่ เนี่ยมีการจัดกำลังเสือป่ารักษาพระองค์ด้วยนะครับก็เรียกว่า เป็น อะไรที่รัชกาลที่หกนะครับ ต้องการจะสร้างกองกำลังส่วนกลางเป็นกองพลหลวงรักษาพระองค์นะครับมีหน้าที่เป็นผู้รักษารัชกาลที่หกนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับการรักษา ดินแดนหรือมณฑลภาคใดๆเลยนะครับก็ตอนนั้นก็มีเป็นกรมเสือป่าราบหลวงรักษาพระองค์นะครับมีสองกองพันด้วยกันมีกองเสือป่าม้าหลวงรักษาพระองค์มีกองพันพิเศษรักษาพระองค์ครับ เฮียเล่นหมากรุกกันจริงจังมากเลยเนี่ยเนี่ยตารางหมากรุก บ้านใครยังพอมีไหมครับเนี่ยโอ้โหเป็นตารางหมากรุกแบบสมัยก่อนเลยอะ เฮียเล่นกันแบบจริงจังมากเพื่อนเฮียนั่งรอหลับหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับเป็นห้องจัดแสดง พระมหากษัตริย์ใน ราชวงศ์จักรีครับ ตอนรับทุกคนเข้าสู่โรงละครครับโรงละครจันทวโรภาสนะครับกับจันเจ้าขานี่ ชั้นสองนะครับเรียกว่าโผล่มาก็มีความบันเทิงเลยนะมีครูเอ่อ ครูจวงจันทร์นะครับมีครูเอื้อสุนทรสนานและเดี๋ยวด้านในมีครูไพบูลย์นะครับด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับใน ด้านต่างๆวงสุนทราภรณ์ก็มาครับ มามุมนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับเป็นหุ่นขี้ผึ้งบุคคลสำคัญของโลกเลยไม่ว่าจะเป็นท่านมหาตมะคานธีอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว Daddy จะพาไปชมนะครับท่านเซอร์วินสตันเชอร์ชิลนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีคนสำคัญของอังกฤษใช่ไหมถ้าใครดูเรื่อง The Crown นะครับแล้วก็มีอับราฮัมลินคอล์นนะครับของ อเมริกาครับ อ่าพอพบความสดใสด้านนี้เลยนะครับถือว่าเป็นการละเล่นแบบไทยนะตรงนี้เขาก็จะมีเด็กๆนะมีการละเล่นกันนะครับรู้สึกเขามีห้า ห้าการแสดงนะเป็นห้าชุดนะมีอะไรบ้างเดี๋ยว Daddy ดูนิดนึงนะมีเรียกว่าเป็นแมงมุมจ้ำจี้ใช่ไหมครับมีรีรีข้าวสารมีขี่ช้างชนกันมีหัวล้านชนกันแล้วมีมีอะไรอีกเนี่ยมีโอ้โหเนี่ยทุกคนลองดูดิครับ เอาเอาจริงๆไหม แอบแอบหลอนแอบหลอนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหถ้าแบบอยู่ดีๆเกิดกระดุกกระดิกขึ้นมาได้นี่ ธาดาสุนทรภู่ครับ เป็นกวีเอกของโลกนะทุกคน แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของวรรณคดีที่ได้รับความนิยมสูงสุดแน่นอน ไม่พ้นเรื่องนี้นะครับ พระอภัยมณี ในโซนนี้นะครับก็เป็นโซนที่เรียกว่าการแสดงนิทรรศการการเลิกทาสตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองครับทุกคนเนี่ยลองไปดูนะว่าวิวัฒนาการของการเลิกทาสนะครับ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลย ทุกคนรู้ไหมครับว่าแต่ดั้งเดิมเนี่ยประเทศไทยของเรามีพลเมืองที่เป็นชนชั้นทาสมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองทั้งประเทศนะครับ เนื่องจากเรียกว่าเป็นวรรณะทาสนะก็ถูกสืบทอดสายเลือดกันมาถ้าหากว่าพ่อแม่เป็นทาสลูกก็จะเป็นทาสด้วยนะครับทาสก็จะมีแบบหลากหลายแบบมากนะครับ ก็มาถึงรัชกาลที่ห้าท่านก็มี ดำรินะครับที่จะทำการเลิกทาสครับ โอ้เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ทั้งได้ความรู้สนุกแล้วก็มีแอบแบบขนลุกเล็กๆใช่ไหมกับการมาชมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งครั้งแรกของ Daddy นะครับทุกคนไม่รู้ว่าหลายคนอาจจะเคยมาแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าชอบนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Daddy นะขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับขอหนึ่งติดตามนะแล้วติดตามกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี หน้าครับผมทุกคน อี พี นี้ Daddy ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ